สรุปผลฟุตบอลโลกเมื่อวานนะครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เมื่อวานมี สอง คู่นะครับ โครเอเชียนะครับ เสมอกับบราซิลนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ บราซิลได้จากเนย์มาร์นะครับ ส่วนโครเอเชียได้จากเพสโควิชนะครับ อันนี้ยิงกันในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก็ต้องยิงจุดโทษตัดสินนะครับ แล้วก็เป็นโครเอเชียนะครับ แม่นกว่านะครับ เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ฮอลแลนด์เจอกับอาร์เจนนะครับ แล้วก็เสมอกันในเวลา สองต่อ สอง แบบสุดมันนะครับ ฮอลแลนด์ได้จากเวกฮอสสองลูกเลยนะครับ แล้วก็อาร์เจนได้จากโมลิน่าแล้วก็เมสซี่นะครับ ทำให้จบเกมนะครับ สองสอง ต่อเวลาพิเศษ แล้วก็ยิงจุดโทษกันนะครับ แล้วก็เป็นอาร์เจนแม่นกว่านะครับ เอาชนะไปได้ สี่ต่อ สาม นะครับ นัดหน้าเจอกันเองนะครับ อัปเดตนะครับ โปรแกรมฟุตบอลโลกนะครับ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็โปรแกรมการถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ วันที่ สิบ ธันวานะครับ มีแข่งรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ สอง คู่ที่เหลือนะครับ บิ๊กแมตช์ทั้งสองคู่เลยนะครับ คู่แรกนะครับ จะเตะเวลา สี่ทุ่มนะครับ เป็นโมร็อกโกนะครับ ทีมจอมพลิกล็อกนะครับ เจอกับโปรตุเกสนะครับ ช่องที่ถ่ายทอดสดเป็นช่อง true for you นะครับ โมร็อกโกเกมรับดีนะครับ โปรตุเกสเกมรุกดีนะครับ น่าสนใจว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ตีสองนะครับ ช่องไทยรัฐทีวีถ่ายนะครับ เป็นทีมชาติอังกฤษนะครับ จะเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ บิ๊กแมตช์เลยนะครับ ซุปเปอร์สตาร์เต็มทีมนะครับ วัดกันไปเลยว่าใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ผู้ชนะทั้ง สองคู่นะครับ จะไปเจอกันเองรอบหน้านะครับ รอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ำคืนนี้ครับ
เพื่อนๆนะครับสามารถสนับสนุนแล้วก็ support ค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟผมได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดนะครับเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ถ้าเป็นคำอธิบายของ YouTube Short จะอยู่ตรงนี้นะครับสามจุดนะเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็จะมีนะครับคำว่าคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเจอลิงก์ Affiliate นะครับที่ผมไปขอแจมกับเขานะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้ค่าขนมจากเพื่อนๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวลองป้ายยาสัก หนึ่ง สอง สาม อย่างแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่อันบนนะครับก็จะเป็นคูปองนะครับ Shopee นะครับคูปอง Lazada นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเก็บคูปองแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าราคาพิเศษได้เลยนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ถ้าเป็น Lazada นะครับลองกดเข้าไปนี่ครับก็จะเด้งมาหน้าของ Lazada เลยนะเพื่อนๆสามารถเก็บคูปองแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีโปร สิบสอง สิบสอง นะครับ ให้เราได้สั่งกันแล้วก็โปรสิ้นเดือนนะครับ มีตลอดนะครับ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับ ลิงก์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ของ Shopee นะครับ ถ้าเป็น Shopee เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ เป็นโค้ดส่วนลดแล้วกันเนาะเขาก็จะเด้งมาหน้าโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆ เก็บคูปองนะครับ เพื่อนๆก็เก็บคูปองเลยนะครับ แล้วพอถึงเทศกาลนะครับ อย่างเช่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หรือว่าปลายเดือนเนี่ยสามารถกดเข้าไปซื้อสินค้าได้เลยนะครับ เขาจะมีโปรส่วนลดอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีหมวดของอสังหานะครับ แล้วก็หมวดบัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็ป้ายยามากนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะซื้อสินค้าแล้วอยากจะผ่อนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ บัตรพวกนี้สามารถรองรับได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวขออนุญาตป้ายยาสักชิ้น สองชิ้นนะครับ แล้วถ้าเป็นบัตรเครดิตก็ต้องขอแนะนำอีกหนึ่งตัวครับ เป็นของ ที ที บี Sofast นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะของ Sofast ถ้าเป็นบัตรเครดิตของ ที ที บี Sofast นะครับ เด่นมากๆนะครับ เรื่องคะแนนสะสมเพื่อนๆสามารถเก็บคะแนนได้เร็วนะครับ เพราะว่า สิบ บาทเท่ากับ หนึ่ง คะแนนแล้วนะครับ ถ้าเป็นที่อื่น ยี่สิบห้า บาทเท่ากับ หนึ่ง คะแนนนะครับ มันจะทำให้แต้มเราขึ้นไวแล้วก็ไปแลกของนะครับ แล้วก็สามารถผ่อนกับบัตรได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะฮะ ดีตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราไปซ่อมรถนะครับ อู่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนไม่ได้นะครับ เราก็ต้องรูดแล้วค่อยมาผ่อนกับบัตรนะครับ จะได้ถึง สาม เดือน ถ้าจะเอาเกิน สาม เดือนก็เสียดอกนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามากรอกรายละเอียดเนาะ แล้วก็ส่งเรื่องนะครับ ส่งเรื่องไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดสมัครยินยอมแล้วก็สมัครนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ปรึกษาได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะเอาบัตรไปทำอะไรก่อนนะครับ เอาไปผ่อนของแนวไหนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซื้อทองหรือว่าเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแนะนำบัตรในเครือ ที ที บี ที่อาจจะมีเหมาะสมกว่านี้ หรือว่าเป็นใบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำนะครับ เพื่อนๆลองถามเขาดูนะฮะ นอกจากสองหมวดใหญ่ๆนะครับ หมวดบัตรเครดิตก็จะมีหมวดอุปกรณ์กีฬานะครับ มีแบรนด์ Adidas แล้วก็ Mizuno ของแท้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งได้เลย หมวดสินค้า ไอ ที นะครับ พวกโทรศัพท์มือถือนะครับ ใครอยากจะซื้อยินดีเลยนะครับ มีทั้งนี่ครับ Studio เซเว่น หรือว่า ที จี Phone ก็มีนะครับ Lenovo Banana มาเกือบหมดเลยนะครับ มาหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดประกันรถยนต์นะครับ ใครอยากจะซื้อนะครับ ประกันรถยนต์หรือว่าสินเชื่อรถยนต์ก็มีรองรับนะครับ แล้วก็หมวดหนังสือนะครับ สั่งซื้อหนังสือออนไลน์นะครับ ผ่าน บี ทู เอส ออนไลน์นะครับ แล้วก็ ซี เอ็ด ออนไลน์ได้เลยนะครับ จากลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใครอยาก support เชิญเลยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดี บ๊ายบายนะครับ